นั่งรถไฟเที่ยวหาดวงศ์อมาตย์พัทยาแบบ one day trip
ผมมาขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟคลองตันตอน 7:40 ด้วยขบวน 283 ค่าโดยสารแค่ 31 บาท เราก็สามารถไปเที่ยวได้ไกลถึงพัทยา แถมวันเสาร์อาทิตย์ก็มีรถด่วนขบวน 997 ที่เป็นรถแอร์มาที่นี่ด้วย นั่งรับลมชมวิวชิวๆใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง ก็มาถึงป้ายหยุดรถพัทยาใต้ เดินลงจากรถไฟก็จะเจอกับพี่ๆรถ2แถวจอดรอรับ เราอยากจะไปลงที่ไหนเนี่ยบอกพี่เขาได้เลยนะ ส่วนผมนั่งมาลงที่คิวรถตู้แถวพัทยาใต้ตรงตลาดชัยมงคลเพื่อที่จะไปเช่ามอไซค์จะมีร้านเช่ามอไซค์อยู่ในซอยฮอลลีวูดถ้ากลัวหาไม่เจอก็ลองถามพี่วินมอไซค์แถวนั้นได้ ได้รถเรียบร้อยก็ขี่ไปยังนาเกลือ 18 เพื่อรับลมทะเลพร้อมชมวิวสวยๆของหาดวงอมาตย์เมื่อก่อนเนี่ยที่นี่ได้รับฉายาว่าหาดลับแห่งเมืองพัทยาด้วยนะ แต่ความลับไม่มีจริงในโลกทำให้ทุกวันนี้หาดวงอมาตย์ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากเลยทีเดียว ถ้าหากเราหันหน้าเข้าหาทะเลแล้วเดินไปทางซ้ายก็จะเจอกับร้านอาหารยอดฮิตอย่างซาซิมิหาดลับ เจ้านี้เขาได้รับความโด่งดังจากการเสิร์ฟซาซิมิสดๆแบบบ้านๆสบายๆในราคาที่ถือว่าถูก ผมเองมาถึงที่นี่แล้วก็ต้องลองให้หายอยากสักหน่อย ก่อนจะหลบความร้อนของแสงแดดในช่วงบ่ายมาเล่นกับน้องแมวที่ Sunshine Cat Cafe แต่ก่อนที่จะเดินเข้าคาเฟ่แมวเนี่ยผมเห็นร้านทุเรียนอยู่ข้างๆ ก็เลี้ยวไปลองสั่งมากินสักหน่อย ขึ้นชื่อว่า King of Fruit ก็ย่อมได้รับความนิยมแพร่หลายไปทั่วโลก ขายดิบขายดีจนส่งออกกันแทบไม่หวาดไม่ไหว
ปัจจุบันเนี่ยการขนส่งไม่ว่าจะทุเรียนผลไม้หรือสินค้าต่างๆ มีการขนส่งการทางรถไฟกันมากขึ้นและทางราชการเขาก็พยายามผลักดันในส่งทางรถไฟให้มากขึ้นในอนาคตเพราะว่ามันประหยัดไอ้ค่าขนส่งได้ถึง 20-30% เลยแหละแล้วก็อัตราเสี่ยงก็น้อยปัญหาเรื่องดินฟ้าอากาศก็ฝนตกรถติดอะไรก็ไม่ค่อยมีทั้งสะดวกทั้งประหยัดอย่างที่สำคัญนะมันช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แทนที่จะวิ่งรถหลายคันก็มารวมอยู่ในรถไฟขบวนเดียว
เขาเคยมีการเปรียบเทียบนะครับว่าถ้าขนส่งทุเรียนทางรถไฟแทนการขนส่งทางรถ 1 ตู้รถเหมือนการปลูกต้นไม้เกือบ 200 ต้นเลยนะ หรือประมาณ 70%ของการปล่อยก๊าซคาร์บอนของรถ ทุกวันนี้โลกมันร้อนขึ้นจนรู้สึกได้จริงๆนะครับอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันอย่างชาวสวนเดี๋ยวนี้เองเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนการใช้ปุ๋ยมากขึ้น ลดการใช้เคมี ปุ๋ยที่ใช้ก็มีความเป็นอินทรีย์มากขึ้น เพื่อนๆที่ทำลงทุเรียนหรือทำธุรกิจที่ต้องขนส่งจำนวนมากๆลองหันมาใช้บริการขนส่งด้วยระบบรางกันนอกจากจะได้ช่วยลดมลพิษจากการขนส่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงเรายังได้ช่วยให้อากาศบ้านเราสะอาดขึ้นด้วย ซึ่งถ้าจะใช้บริการขนส่งด้วยรถไฟเนี่ยก็สามารถติดต่อตามนี้ที่ผมแปะไว้ให้ได้เลยนะ กินทุเรียนเรียบร้อยก็เข้ามาใน Sunshine Cat Cafe ให้เหล่าเจ้านายทั้งหลายช่วยฮิวจิตรักษาใจจากทุกเรื่องที่เครียดอยู่ โดยที่นี่จะมีแมวสายพันธุ์ British Shorthair ใครได้มาเจอ ยังไงก็ต้องตกหลุมรักเจ้าแมวพันธุ์นี้แน่นอน เดินทางมาเที่ยวกันต่อที่ปราสาทสัจธรรม ปราสาทไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีการซ่อนปรัชญาและศิลปะวัฒนธรรมไทย ลงไปในงานสถาปัตยกรรม แต่ภายนี้เขาจะไม่ให้ถ่ายนะครับ ผมเลยพาทุกคนมาดูมุมถ่ายรูปคู่กับปราสาทที่สมอบีชคาเฟ่จะอยู่ในโรงแรมโกลเด้นทิวลิปนะ เดินเข้ามาออเดอร์เครื่องดื่มแล้วไปที่หน้าหาดได้เลย รับรองว่าได้รูปสวยๆกันชัวร์ๆแถมพนักงานที่นี่เองก็ welcome น่ารักเป็นกันเอง ให้คำแนะนำได้ดีมากๆ มาแล้วยังไงก็ต้องได้รับความประทับใจแบบผม เอาจริงๆ สาย cafe hopping เนี่ยมาแถวนี้มีคาเฟ่น่าสนใจให้เลือกเที่ยวเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Ratio Coffee Experience พัทยา ใครกำลังมองหา Specialty Coffee ในย่านนี้ ที่นี่ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีไม่แพ้ใคร ร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามทางเข้าปราสาทสัจธรรมหาไม่ยาก หรือจะไปที่มาสพัทยา ก็ให้บรรยากาศราวกับว่าเรากำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในดาวอังคาร นอกจากมุมถ่ายรูปของที่นี่จะโดดเด่นมีเอกลักษณ์แล้ว ทางด้านเมนูของทางร้านก็ทำออกมาได้สวยงาม และอร่อยเช่นกัน ส่วนร้านอาหารย่านนี้ขอยกให้ร้านโปรดเหมาะกับการพาคนพิเศษคนรู้ใจ มาสัมผัสกับประสบการณ์ที่ดี ในการทานมื้อพิเศษไปพร้อม ๆ กัน พูดมาขนาดนี้เรื่องรสชาติไม่ต้องสงสัยเลยครับ อร่อยถูกใจผมมาก เวลา6โมงครึ่งผมก็เอารถมอเตอร์ไซค์กลับมาคืน แล้วเดินกลับมายังคิวรถตู้พัทยาใต้ เพื่อขึ้นรถรอบทุ่มครึ่งเดินทางกลับบ้าน เที่ยววันเดย์ทริปด้วยรถไฟง่ายๆ ประหยัดสะดวกปลอดภัย แถมการเดินทางด้วยรถไฟเอง ยังช่วยให้มลพิษทางอากาศลดน้อยลง ในภาวะที่โลกร้อนแบบนี้ การช่วยโลกใครๆก็ทำได้ อย่างน้อยๆก็อย่าลืมช่วยกันประหยัดไฟ ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้งาน ช่วยกันแยกขยะรักษาสิ่งแวดล้อม และถ้าต้องเดินทางไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปท่องเที่ยว ก็หันมาใช้ขนส่งมวลชน เช่นการขึ้นรถไฟไปเที่ยวแบบผม มาช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่ออนาคตของตัวเราเองและลูกหลาน สุดท้ายนี้เพื่อนๆเข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสาร การขนส่งทางรางได้ที่เว็บไซต์ และเพจของกรมการขนส่งทางราง ที่เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลกำกับด้านระบบรางได้เลยนะ